20 อันดับบัญชีอินสตาแกรมที่มีผู้ติดตามมากที่สุดในโลก
Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless.
ด้วยผู้ใช้งานที่มีมากถึง 1,000 ล้านคนต่อเดือน Instagram เป็นแพลตฟอร์มขนาดใหญ่ และได้รับความนิยมอย่างมหาศาลทั่วโลก ด้วยการเติบโตของอินฟลูเอนเซอร์มากมาย ที่ทำให้คนได้ติดตามวิถีชีวิต สไตล์ การแต่งตัว การกิน และการอยู่ของผู้ทรงอิทธิพลเหล่านี้ ใครเป็นผู้ที่มีติดตาม Instagram มากที่สุดในโลก 20 อันดับแรก เชิญติดตามดูได้เลย
I feel so lost, never
อันดับที่ 20 Miley Cyrus Miley Cyrus เป็นอดีตดาราเด็กชื่อดัง และกลายเป็นซูเปอร์สตาร์เพลงป๊อปชาวอเมริกัน ชื่อจริงคือ Miley Ray Cyrus เจ้าของเพลงดังมากมายเช่น Party in the USA The Cramp We Can't Stop Wrecking Ball ใน IG ของ Miley Cyrus เราจะเห็นภาพเซลฟี่มากมายของเธอ และภาพถ่ายกิจกรรมในชีวิตประจำวันของไมลี่ ไมลี่มีผู้ติดตามทั้งหมด 160 ล้านคน อันดับที่ 19 Neymar นักฟุตบอลคนแรกของเราใน list นี้คือ Neymar ชื่อของเขาคือ Neymar ดาซิลวา ซานโตส จูเนียร์ ปัจจุบันเขาเป็นกองหน้าให้กับทีมปารีสแซงต์แชร์กแมง เขาเคยเล่นให้กับสโมสรบาร์เซโลนาในสเปน และสโมสรซานโตสในบราซิล ไม่น่าแปลกใจเลยสำหรับไลฟ์สไตล์นักบอลที่ส่วนใหญ่จะโพสต์รูปที่เขากำลังเล่นฟุตบอล รูปการไปเที่ยวกับบรรดาคนดังอื่นๆ ปาร์ตี้ และรูปการใช้ชีวิตหรูหราของเขา ปัจจุบัน Neymar มีผู้ติดตามทั้งหมด 169 ล้านคน อันดับที่ 18 Nicki Minaj Nicki Minaj เป็นนักร้องแรปเปอร์ชื่อดังชาวตรินิแดดแอนด์โทบาโก อายุ 39 ปี มีชื่อจริงคือ โอนิกา ทันยา มาราช เป็นแรปเปอร์และนักร้องและผู้แต่งเพลงเจ้าของเพลงฮิตมากมายเช่น Starship Super Bass Anaconda และที่เพิ่งฮิตในแอป TikTok ที่คนเต้นกันทั่วบ้านทั่วเมืองก็คือเพลง High School ใน IG ของนิกกี้เราจะเห็นรูปภาพมากมายจากการทัวร์คอนเสิร์ตและทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตของเธอ ชีวิตส่วนตัวของเธอและแม้แต่แฟนๆของเธอบางส่วน นิกกี้มีผู้ติดตามทั้งหมด 174 ล้านคน Virat Kohli Virat Kohli เป็นซูเปอร์สตาร์คริกเก็ตชาวอินเดีย ต้องบอกก่อนว่าในประเทศอินเดียนั้น กีฬาที่มีความนิยมสูงที่สุดคือคริกเก็ต วิรัตเป็นนักคริกเก็ตที่มีรายได้มากที่สุดในโลก ปัจจุบันกัปตันทีมชาติอินเดียผู้นี้เป็นชาวเอเชียที่มีผู้ติดตามบนอินสตาแกรมมากที่สุด วิรัตเขาชอบโพสต์เรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจ ชอบโพสต์รูปภาพที่ดูสบาย มีความสุขและสนุกในชีวิต วิรัตชอบโพสต์วิดีโอและรูปภาพกับอนุชคา ชามา ภรรยานักแสดงสาวสวยของเขา ตลอดจนรูปตอนเขาเล่นคริกเก็ตและเพื่อนฝูงของเขา วิรัตมีผู้ติดตามบนอินสตาแกรม 182 ล้านคน อันดับที่ 16 Jennifer Lopez Jennifer Lopez มีชื่อจริงว่าเจนนิเฟอร์ ลีน โลเปส เป็นนักร้องนักแสดงชาวอเมริกัน เจ้าของเพลงดังอย่าง On the Floor ผลงานที่ผ่านมาของเธอทำยอดขายได้มากกว่า 80 ล้านก๊อปปี้ทั่วโลก และภาพยนตร์ที่เธอแสดงนั้นมีรายได้มากถึง 2,000 ล้านดอลลาร์ เพราะส่วนใหญ่ของ Jennifer Lopez คือภาพเบื้องหลังการโปรโมทเพลงต่างๆ และภาพถ่ายเกี่ยวกับชีวิตประจำวันของ Jennifer Lopez Jennifer Lopez มีผู้ติดตามทั้งหมด 194 ล้านคน อันดับที่ 15 Taylor Swift Taylor Swift มีชื่อจริงว่าเทเลอร์ แอลิสัน สวิฟต์เป็นนักร้องนักแต่งเพลงชาวอเมริกัน เธอเป็นหนึ่งในศิลปินหญิงร่วมสมัยยอดนิยม ที่เป็นที่รู้จักจากการแต่งเพลงเกี่ยวกับชีวิตประจำวันและชีวิตส่วนตัว เธอเป็นที่สนใจของสื่อเป็นอย่างมาก เธอเป็นนักร้องหญิงที่ประสบความสำเร็จอย่างมากทั้งผลงานเพลงรางวัลและรายได้ ด้วยอายุที่น้อยมากๆ ด้วยเหตุนี้จึงไม่แปลกใจเลยที่ Taylor Swift จะติดอันดับสูงๆได้ หลายปีที่ผ่านมา Taylor Swift ครองบัลลังก์นักร้องหญิงที่ดังที่สุดของยุค ใน IG ของเธอ โพสต์ส่วนใหญ่เกี่ยวกับการแสดงคอนเสิร์ต การโปรโมทงานเพลง และกิจกรรมต่างๆเกี่ยวกับงานเพลงของเธอ และยังมีรูปภาพเซลฟี่และเกี่ยวกับการใช้ชีวิตประจำวันของเธอด้วย Taylor Swift มีผู้ติดตามทั้งหมด 198 ล้านคน อันดับที่ 14 Nike ไนกี้เป็นแบรนด์สินค้าที่มีผู้ติดตามมากที่สุดใน Instagram เนื่องจาก Nike เป็นสปอนเซอร์ให้กับนักกีฬาดังๆมากมาย บวกด้วยแบรนด์มีแคมเปญใหม่ๆตลอดเวลาคอยอัปเดตสินค้าใหม่ๆ แบรนด์มุ่งเน้นเพื่อเป็นแรงบันดาลใจในเรื่องแฟชั่นกีฬา สร้างกระแสเกี่ยวกับการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ๆของพวกเขาในรูปแบบของทีเซอร์และวิดีโอ Nike เป็นหนึ่งในแบรนด์ระดับโลกที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดจนถึงทุกวันนี้ พวกเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญในการออกแบบผลิตภัณฑ์ การตลาด และการสร้างแบรนด์ธุรกิจ การตลาดบนโซเชียลมีเดียของ Nike ได้เติบโตขึ้นอย่างมาก และเป็นอีกหนึ่งรูปแบบของการตลาดดิจิตอลชั้นนำในช่วง 5 ปีที่ผ่านมา Nike มีผู้ติดตามทั้งหมด 199 ล้านคน อันดับที่ 13 National Geographic National Geographic เป็นนิตยสารธรรมชาติประวัติศาสตร์วิทยาศาสตร์ แน่นอนว่า Instagram เป็นแพลตฟอร์มที่ใช้โพสต์ภาพเป็นส่วนใหญ่ ดังนั้น National Geographic จึงสามารถใช้ประโยชน์จากการโพสต์ภาพถ่าย จากช่างภาพฝีมือดีจำนวนมากของพวกเขา รูปภาพและวิดีโอที่น่าทึ่งจากทั่วโลกได้รับความนิยมสูงจากผู้ใช้อย่างไม่น่าแปลกใจ National Geographic ทำได้ดีบนโซเชียลมีเดีย นั้นเป็นเพราะเนื้อหาที่ยอดเยี่ยมจำนวนมาก ที่ทำให้คนอย่างเราๆเห็นแล้วต้องกดแชร์ National Geographic มีผู้ติดตามทั้งหมด 206 ล้านคน อันดับที่ 12 Kendall Jenner Kendall Jenner มีชื่อจริงว่า Kendall Nicole Jenner เป็นหนึ่งในตัวท็อปเซเลบริตี้แห่งยุคนี้ และ Kendall ได้ขึ้นแท่นเป็นนางแบบที่มีรายได้มากที่สุดในโลกณปัจจุบัน Kendall เกิดในครอบครัวที่โด่งดังที่สุดในครอบครัวหนึ่งของอเมริกา นั่นคือครอบครัว Kardashian Kendall ประสบความสำเร็จอย่างสูงในฐานะนางแบบ เธอเป็นหนึ่งในนางฟ้า Victoria Secret Kendall สร้างปรากฏการณ์ทางโซเชียลมีเดียมากมายหลายอย่าง เป็นทั้งอินฟลูเอนเซอร์ ดารารายการเรียลลิตี้ และผู้ประกอบการ ความสำเร็จที่กล่าวมาทั้งหมดนี้สำเร็จก่อนที่เธอจะถึงวัยที่ดื่มสุราได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายในอเมริกา โพสต์ส่วนใหญ่ของ Kendall ค่อนข้างตรงไปตรงมา มีการโปรโมทการถ่ายแบบและงานแฟชั่น เซลฟี่ และภาพชีวิตส่วนตัวของเธอ Kendall Jenner มีผู้ติดตามทั้งหมด 217 ล้านคน อันดับที่ 11 Khloé Kardashian ในอินสตาแกรมมีพี่น้อง Kardashian และเจนเนอร์สติดอันดับผู้ติดตามมากที่สุดแทบทุกคน Khloé Kardashian มีชื่อจริงว่า โคลอี อเล็กซานดรา Kardashian เธอเป็นหนึ่งในครอบครัว Kardashian ซึ่งครอบครัวนี้มีชื่อเสียงด้านสื่อโซเชียลเป็นอย่างมาก โคลอีเป็นทั้งอินฟลูเอนเซอร์ นางแบบ สาวสังคม media personality และทำเรียลลิตี้ร่วมกับครอบครัว Kardashian ของเธอ โคลอีและสมาชิกครอบครัวของเธอประสบความสำเร็จอย่างสูงบนแพลตฟอร์ม Instagram โดยโพสต์ส่วนใหญ่ของเธอคือโพสต์เกี่ยวกับธุรกิจชีวิตประจำวัน และกิจกรรมต่างๆของเธอ Khloé Kardashian มีผู้ติดตามทั้งหมด 219 ล้านคน อันดับที่ 10 Justin Bieber Justin Bieber เป็นหนึ่งในป๊อปสตาร์ชื่อดังที่สุดแห่งยุค ชื่อจริงของเขาคือ จัสติน ดรู บีเบอร์ เป็นนักร้อง นักแต่งเพลง นักธุรกิจชาวแคนาดา ด้วยคุณสมบัติซุปเปอร์สตาร์ของจัสติน จึงไม่แปลกใจเลยที่จัสตินจะเข้ามาใน list ของคนติดตามสูงสุดใน top 10 ของ Instagram Justin Bieber เป็นนักร้องชายที่มีคนติดตามมากที่สุดใน Instagram ใน Instagram ของจัสตินค่อนข้างเน้นไปทางความตลก เขาชอบโพสต์รูปตัวเองในเวอร์ชันการ์ตูน แซวเพื่อน ถ่ายรูปกับคนดังคนอื่นๆ แกล้งอำเรื่องตลกต่างๆ Justin Bieber มีผู้ติดตามทั้งหมด 220 ล้านคน อันดับที่ 9 Beyoncé Beyoncé เป็นซุปเปอร์สตาร์ชาวอเมริกาที่ประสบความสำเร็จอย่างมากในทุกๆด้าน Beyoncé มีชื่อจริงคือ Beyoncé จีเซลโน คาร์เตอร์ มีฉายาคือ Queen Bey เป็นนักเคลื่อนไหว ดารา นักร้อง โปรดิวเซอร์ นักออกแบบ และ CEO ของ Parkwood Entertainment ตลอดชีวิตการทำงานของเธอ มียอดขายเกินกว่า 100 ล้านชุดในฐานะศิลปินเดี่ยว ในอินสตาแกรมของ Beyoncé ส่วนใหญ่จะโพสต์เกี่ยวกับช็อตการแสดงคอนเสิร์ตระดับตัวแม่ของเธอ โพสต์รูปส่วนตัวบ้างเล็กน้อย Beyoncé มีผู้ติดตามทั้งหมด 237 ล้านคน อันดับที่ 8 Kim Kardashian Kim Kardashian เป็นอีกหนึ่งสมาชิกบ้านคาร์ดาเชียนที่มียอดติดตามอินสตาแกรมสูงสุด ชื่อจริงเธอคือ คิมเบอร์รี่ โนเอล คาร์ดาเชียน คิมเป็นทั้งเซเลบ อินฟลูเอนเซอร์ นักสังคม นางแบบ และนักธุรกิจหญิง คิมได้รับความสนใจจากสื่อครั้งแรกในฐานะเพื่อนสนิทและสไตลิสต์ส่วนตัวของปาริส ฮิลตัน อินสตาแกรมของเธอค่อนข้างคล้ายกับสมาชิกในครอบครัวของเธอ โพสต์ส่วนใหญ่ของคิมคือภาพถ่ายสไตล์การแต่งตัวของเธอ ไลฟ์สไตล์ กิจกรรมเกี่ยวกับแฟชั่นแบรนด์ของเธอ และรูปคิมกับครอบครัว และคนดังมากมาย พร้อมด้วยโพสต์เกี่ยวกับชีวิตส่วนตัวของเธอ Kim Kardashian มีผู้ติดตามทั้งหมด 237 ล้านคน อันดับที่ 7 Ariana Grande Ariana Grande ซุปเปอร์สตาร์ระดับโลก หนึ่งในนักร้องที่โด่งดังที่สุดในยุคนี้ เป็นเรื่องปกติที่เธอจะโด่งดังบนอินสตาแกรมด้วย Ariana Grande เป็นนักร้องนักแต่งเพลงและนักแสดงชาวอเมริกัน ชีวิตส่วนตัวของเธอได้รับความสนใจจากสื่ออย่างมาก เธอได้รับรางวัลมากมายตลอดอาชีพการเป็นนักร้องของเธอ Ariana Grande เป็นศิลปินคนแรกที่ครอง 3 อันดับแรกของ Billboard Hot 100 นับตั้งแต่ The Beatles ในปี 1964 ด้วยเพลง Seven Rings Break Up with Your Girlfriend I'm Boy โพสต์ของเธอเต็มไปด้วยรูปภาพการแสดงคอนเสิร์ตของเธอ การพบปะกับคนดังคนอื่นๆ และภาพทั่วไปของเธอเกี่ยวกับการใช้ชีวิตแบบ Ariana Grande Ariana Grande มีผู้ติดตามทั้งหมด 294 ล้านคน อันดับที่ 6 Selena Gomez Selena Gomez ชื่อจริงคือเซรีนา มารีโกเมส เป็นนักแสดงและนักร้องชาวอเมริกันที่ชนะใจแฟนๆวัยหนุ่มสาวมากมาย ในฐานะดารานำแสดงในภาพยนตร์ของดิสนีย์ และในฐานะของนักร้องเพลงป๊อป เซเรนาเริ่มต้นเข้าวงการบันเทิงด้วยการเป็นนักแสดงเด็ก และผันตัวมาเป็นนักร้องชื่อดังในปัจจุบัน อดีตแฟนสาวของ Justin Bieber เซเรนาประสบความสำเร็จและเป็นที่นิยมอย่างมากในช่วงหลายปีที่ผ่านมา โพสต์ส่วนใหญ่ของเซเรนาคือโพสต์เกี่ยวกับแบรนด์ความงาม งานของเธอทั้งภาพยนตร์และดนตรี ด้านความคิดสร้างสรรค์ เช่น ภาพการถ่ายที่สวยงามของเธอ และอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่เธอหลงใหลในช่วงที่ผ่านมา Selena Gomez มีผู้ติดตามทั้งหมด 294 ล้านคน อันดับที่ 5 The Rock หรือ Dwayne Johnson เป็นนักมวยปล้ำคนเดียวของเราใน 20 อันดับแรก The Rock คือดาราแห่ง WWE และปัจจุบันเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงระดับโลก เขาคว้าอันดับที่ 5 The Rock มีชื่อจริงว่า Dwayne Douglas Johnson เป็นทั้งนักแสดง นักธุรกิจ และอดีตนักมวยปล้ำมืออาชีพชาวอเมริกัน ที่ได้รับการยกย่องอย่างกว้างขวางว่าเป็นหนึ่งในนักมวยปล้ำอาชีพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล The Rock เป็นหนึ่งในนักแสดงที่ทำรายได้สูงสุด และมีรายได้สูงสุดในโลก โพสต์ส่วนใหญ่ของ The Rock คือ ภาพจากการถ่ายทำหนังของเขา ภาพในโรงยิม และโพสต์ภาพเกี่ยวกับครอบครัว The Rock มีผู้ติดตามทั้งหมด 296 ล้านคน อันดับที่ 4 Lionel Messi Lionel Messi ชื่อจริงคือ ลีโอเนล อันเดรส เมสซี่ เป็นนักฟุตบอลชาวอาร์เจนตินา ปัจจุบันเล่นในตำแหน่งกองหน้าให้กับปารีสแซงต์แชร์กแมงในลีกเอิงฝรั่งเศส และเป็นกัปตันทีมชาติอาร์เจนตินา เขาถูกยกย่องว่าเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลก และได้รับการยกย่องอย่างกว้างขวางว่าเป็นหนึ่งในฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล เมสซี่ได้รับรางวัลบาลงดอร์มากที่สุด โพสต์ส่วนใหญ่ในอินสตาแกรมของเขาคือภาพที่เขาเล่นบอล ภาพชีวิตส่วนตัว ภาพครอบครัว และการทำกิจกรรมอื่น ๆ ที่เขาเข้าร่วม Lionel Messi มีผู้ติดตามทั้งหมด 306 ล้านคน อันดับที่ 3 Kylie Jenner Kylie Jenner ชื่อจริงคือ ไคลี่ คริสเตน เจนเนอร์ เมื่ออายุ 21 ปี Kylie Jenner กลายเป็นมหาเศรษฐีที่สร้างด้วยตนเองที่อายุน้อยที่สุดที่เคยมีมา ไคลี่คือผู้ก่อตั้งไคลี่คอสเมติกส์ มีมูลค่าสูงถึง 1,000 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 30,000 ล้านบาท ไคลี่เป็นผู้หญิงที่มีผู้ติดตาม IG มากที่สุดในโลกในวัย 24 ปี ไคลี่ประสบความสำเร็จอย่างสูงในด้านธุรกิจ การเป็นมหาเศรษฐีอายุน้อย และการเป็นแม่คน โพสต์ส่วนใหญ่ของไคลี่ได้แชร์ภาพถ่ายการใช้ชีวิตของเธอ การโปรโมทสินค้า แต่ไคลี่ได้หายไปสักพักหลังจากเหตุการณ์อื้อฉาวในคอนเสิร์ต Astroworld ของ Travis Scott สามีเธอ ไคลี่ได้หยุดการใช้งานอินสตาแกรมไปสักพักหนึ่งก่อนจะกลับมาเคลื่อนไหวอีกครั้ง Kylie Jenner มีผู้ติดตามทั้งหมด 309 ล้านคน อันดับที่ 2 คริสเตียโน โรนัลโด คริสเตียโน โรนัลโด เป็นมนุษย์ที่มีผู้ติดตามอินสตาแกรมมากที่สุดในโลก เป็นนักฟุตบอลอาชีพชาวโปรตุเกส ปัจจุบันเล่นในตำแหน่งกองหน้าให้กับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในพรีเมียร์ลีก และเป็นกัปตันทีมชาติโปรตุเกส โรนัลโดถูกยกย่องว่าเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลก และได้รับการยกย่องอย่างกว้างขวางว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลเคียงคู่มากับเมสซี่ โรนัลโดได้รับรางวัลบอลลงดอร์ 5 ครั้ง โรนัลโดได้เล่นให้กับสโมสรชื่อดังมากมายหลายทีมเช่น เรอัลมาดริด จูเวนตุส และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เขาเป็นซุปเปอร์สตาร์ทั้งวงการบอล เซเลบ และแรงบันดาลใจให้ใครหลายคน และด้วยรูปลักษณ์ที่ดีของโรนัลโด ไม่เพียงแต่ผู้ติดตามที่เป็นเพศชายเท่านั้น แต่ยังรวมถึงผู้หญิงที่ไม่เคยแม้แต่จะดูบอลมาก่อน โพสต์ส่วนใหญ่ของโรนัลโดคือภาพครอบครัว รูปเขาเล่นฟุตบอล และรูปภาพมากมายในกิจกรรมประจำวันของเขา ปัจจุบันโรนัลโดมีผู้ติดตามทั้งหมด 401 ล้านคน อันดับที่ 1 Instagram อันดับที่ 1 จะเป็นใครไม่ได้นอกจากบัญชีของ Instagram เอง โพสต์ในบัญชีของ Instagram มีจุดประสงค์ที่ชัดเจนคือ เพื่ออวดผู้คนและเทรนด์ที่กำลังเป็นที่นิยมสูงสุดในช่วงเวลานั้นๆ สิ่งที่น่าสนใจที่สุดใน Instagram ที่เป็นที่นิยมและผู้ที่สร้างมองเห็นว่าควรค่าแก่ที่ผู้คนจะสนใจ บัญชี Instagram นี้เคยโพสต์รีลของลิซ่าแบล็คพิงค์ด้วย นอกจากนั้นพวกเขายังส่งเสริมเนื้อหา IGTV ของเขาเอง บัญชี Instagram มีผู้ติดตามทั้งหมด 470 ล้านคน คาดว่า Instagram ของโรนัลโด
Always fight,
จะแซงบัญชี Instagram ในไม่
never quit, do it right,
ช้านี้
play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, bitch, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel, I took the red pill, I know life's short so I wanna live real. But